ชอบงานปั้นแล้วก็ไปเอาพวกขี้เลื่อยมาผสมกับกาวนะครับ แต่ว่าได้สูตรมารู้สึกกาวจะไม่น่าจะใช่อ่ะ หรือมันมีเทคนิคอะไรซึ่งผมทำยังไม่เป็นแล้วคนที่เขามีความรู้เขาหมกเม็ดเอาไว้เขาไม่ยอมบอกตรงๆนะครับ เอากาวลาเท็กซ์กาวแตะพื้นบ้านแตะพื้นปาเก้มาผสมกับขี้เลื่อยไม้ ช่วงนั้นผมก็ปั้นพระสังกัจจาย ปั้นพญานาค แล้วก็ปั้นใบโพ แล้วก็ปั้นช้างปั้นอะไรบางอย่างเนี่ยนะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้ก่อนนะก็เป็นตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะปั้นก็ปั้นนะครับ แต่ช้างนี่เดี๋ยวขอนึกแป๊บหนึ่งนะ ช้างได้ปั้นไหม ไม่แน่ใจลืมแล้วมันหลายปีแล้วแต่พญานาคเนี่ยปั้นนะครับแล้วก็มีเจ้าของตำหนักทรงแห่งหนึ่งเช่าไปด้วยนะ วันที่ผมจะทำการปั้นเนี่ยเป็นช่วง วันลอยกระทงพอดี พระจันทร์เต็มดวง ผมก็ ยกมือตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าว รู้สึกตอนนั้นไม่แน่ใจเหมือนจะมีธูปมาปักด้วยนะ9ดอกหรืออะไรประมาณนี้หรือ16ดอก15ชั้นฟ้า15ชั้นดินบอกกล่าวเบื้องบนแล้วผมก็บอกว่าผมจะปั้นพญานาค นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เทพพญานาครับรู้แล้วก็ช่วยมาดลจิตดลใจหรือมาสื่อให้ผมทำสำเร็จ นะครับ ปรากฏว่าช่วงที่ พออธิษฐานไปแป๊บหนึ่ง ท้องฟ้า ตอนนั้นพระจันทร์เต็มดวงมืดแล้ว ก็น่าจะสักประมาณ 2-3 ทุ่มได้ ยังไม่ถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งเริ่มมืด ผมก็ มองฟ้าเป็นระยะระยะ ก้อนเมฆเนี่ยตอนแรกยังไม่เป็นตัวอะไรยังไม่เป็นรูปร่างอะไร จู่ๆก็เหมือนมีลมพัดมานะครับลมพัดมาเยอะแยะ แล้วตอนนี้ ก้อนเมฆเริ่มจับเป็น เขาเรียกว่า เหมือนตัวงูครับผม นะเหมือนตัวงู 2-3 ตัวเท่าที่จำได้ แล้วก็เริ่มมีเหมือนเป็นหน้าคนใส่หมวกแหลมๆก็ได้บอกให้เพื่อนดูแล้วผมก็ถ่ายรูปไว้ด้วยนะแล้วมาให้เพื่อนดูนะ เพื่อนก็บอกว่า ซึ่งผมเองก็มีเซนส์นะแล้วก็คิดว่า ที่เห็นก็คือเป็นเหมือนตัวพญานาคนะครับ แล้วก็ที่ใส่หมวกนั้นเหมือนพระเจ้าตากสิน ใส่หมวกแบบเหมือนแหลมๆอ่ะเคยเห็นกันใช่ไหม แล้วตอนนี้สิ่งที่พบเจอตรงนี้ก็คือ ทำให้รู้สึกว่า เป็นสิริมงคลนะเหมือนเบื้องบนท่านรับรู้นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ทำการปั้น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  แล้วดวงตาของพญานาคเนี่ย ผมได้มา จากคนคนหนึ่งซึ่งเขาแบบเอาเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คนเช่าบูชา นะครับ แล้วก็ดวงแก้วลูกแก้วเนี่ย ผมก็ได้มาจาก คนที่เขาทำพิธีมาแล้วนะ ผมก็เอาอันเนี้ย มาใส่ในปากพญานาคองค์นี้นะครับผมแล้วดวงตาเนี่ยก็ฝังเข้าไป ระหว่างคืนนั้นผมนอนเฝ้าร้านที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ช่วงนั้นไปขายของในงานประจำปีองค์พระปฐมเจดีย์ นมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์นะ ก็มีความรู้สึกว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่างเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างมาให้รับรู้ นะครับ แล้วก็บางครั้งช่วงนอนผมนอนในร้านนะแล้วก็เอามุ้งหรือนอนในเต็นท์เนี่ยช่วงนั้นนะ ก็มีความรู้สึกว่า เหมือนมีเสียงบางอย่าง ผมก็นึกไปถึงพวกพญานาคหรืออะไรพวกนี้แหละนะครับ แล้วสิ่งที่มันอัศจรรย์ก็คือว่า ขณะที่ปั้นเนี่ย คืออย่างที่ผมบอกสูตรของกาวแล้วก็ขี้เลื่อยเนี่ย มันยังไม่ลงตัว คนที่เขาเก่งๆเหมือนเขาบอกสูตรไม่หมดมันติดมือผมเหนียวหนึบหนับเหมือนคนเป็นโรคเลยเวลามันแห้งนะต้องค่อยๆแกะออกแกะออก ปรากฏ ระหว่างปั้นไปเนี่ย เดี๋ยวบอกเทคนิคการปั้นนิดนึงนะผมจะเอาลวดใหญ่ๆนะมาทำเป็นโครงเป็นตัวพญานาคนะครับ แล้วส่วน ที่ พันรอบตัวเนี่ยเขาสอนผมมานะเขาบอกว่าให้เอากระดาษ หนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้มาม้วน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 เป็นยาวๆนะครับ แล้วก็มามัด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 รวมกันแล้วก็มาพันตามลวดเหล็ก พอพันปุ๊บก็จะเป็นตัวโครงของพญานาคนะ ตอนนี้ ขณะปั้นเนี่ย ไอ้กาวกับขี้เลื่อยเนี่ยมันไม่อยู่ตัว ช่วงท้องช่วงอะไรเนี่ยมันเหลว กว่าจะแห้งผมก็โป๊ะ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 พยายามทำให้ดีที่สุด ปรากฏช่วงท้องเหมือนงูอ้วนๆนะครับเหมือนเป็นงูอ้วนๆเนี่ยเหมือนท้องพญานาคอ้วนแต่พอช่วงหัวขึ้นไปก็พยายามทำให้ไม่อ้วน แล้วก็เริ่มปั้นหัวนะครับ ปั้นเขาเรียกว่าอะไรเคราพญานาคเริ่มปั้นเงี้ยง ครีบไม่มีครีบพญานาคไม่มีครีบเขาเรียกว่าอะไรนะ หงอนเนี่ยหงอนเริ่มปั้นหงอนแล้วก็ตกแต่งฟันตกแต่งอะไรแล้วก็เอาลูกแก้วเข้าไปไว้ในปาก มีอยู่วันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งดูดีมาก ผิวขาว ดูหน้าตาผ่องใสและดูเป็นคนมีของ ผมก็ตั้งโชว์ไว้ ทำเสร็จวันหนึ่งผมก็จะตั้งไว้ตอนนี้ใกล้ๆเสร็จแต่ยังไม่เสร็จดีกะว่าเดี๋ยวจะต่อคีบหลังนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกบางส่วนนะ ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานะค่ำวันหนึ่ง อันนี้ผมน่าจะปั้นไปวันที่3หรือ4ได้แล้วผมก็วางไว้บนแคร่ พี่สาวผมขายของภาคเหนือผมขายพวกเพลงบรรเลงแล้วก็ตอนนี้มาชอบงานปั้นนะครับ สิ่งที่ เขาเดินผ่านเขาก็มองแวบหนึ่งแล้วเขาก็เดินไป ผมก็เรียกเขามาดูเพลงฟังเพลงดูสินค้าได้เขาก็ยังไม่หยุดเขาก็เดินผ่านไป พอหลังจากนั้น พักหนึ่ง นะครับ ผมก็ ไปคุยกับเพื่อน นะเดินไปคุยที่ร้านเพื่อนเพื่อนเป็น คนวาดรูปเหมือนวาดภาพเหมือน ระหว่างคุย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 กัน มันผ่านไปได้สักประมาณ ไม่เกิน15นาที ผมมานั่งคุยห่างจากร้านเนี่ย ประมาณสัก ไม่เกิน30เมตรหรือประมาณ30เมตรนะครับ ก็มีเสียงผู้ชายมาบอกผมว่าตอนนั้นเป็นช่วงแบบเริ่มหัวค่ำแล้ว เสียงบอกว่า ท่าน เขาจะมานำผมไปแล้ว เขาจะมา เหมือนมาเช่าผมไปแล้ว ผมก็เอ๊ะ เสียงผู้ชายเพราะ เฮ้ยหูไม่ได้ฝาด พออย่างนี้ปุ๊บผมรู้โดยเซนส์ว่า มันรู้ด้วยจิตนะว่าน่าจะเป็นพญานาคที่ผมกำลังปั้นเนี่ยเขามาสื่อบอกผม นะครับ สักพักก็เหมือนมาบอกอีกครั้งนึงว่าให้รีบกลับร้านเร็ว ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง มีเสียงพูดอะไรบางอย่างผมก็ถามเขาอ่ะเขาก็นั่งวาดรูปอยู่ว่าได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครพูดอะไรไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ยินนะครับ ผมก็จึง ขอตัวที่นั่งคุยกันมาพักผ่อนเนี่ยขอตัวกลับก่อน นะครับ พอกลับไปที่ร้านปรากฏว่าผู้ชายคนเดิมที่ผมเล่าก่อนหน้านะ ที่เดินมานะ เขามายืนอยู่หน้าร้านครับ นะเขามายืนอยู่หน้าร้าน แล้วตอนนี้เขาก็ผมก็ถามว่ามีอะไรครับ รู้สึกเหมือนเขาอาจจะอายุมากกว่าผมนะตอนนั้นนะผมว่าพี่อยากได้อะไรครับผมสนใจอะไรถามได้ เขายังไม่พูดอะไรแต่ตาเขาเริ่มแบบ ออกแบบเหมือนแววแบบแดงๆนะครับหน้าเริ่มคล้ำขึ้น แล้วเขาก็ ร้องอย่างเงี้ยนะร้องคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ ผมก็ตกใจนึกว่าเขาเป็นอะไรเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้ ภรรยาเขามาด้วย เขาก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร เขาเป็นอย่างเงี้ยแหละเวลาเขาเจอของที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกดอะไรแป๊บนึงนะ ผมก็โอเค แล้วก็ตอนแรกก็คิดอยู่สองอย่างว่าเอ๊ะ คือตอนแรกนึกว่าเขาไม่ปกติหรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่าผมก็ตกใจไม่เคยเจออย่างนี้เท่าไหร่นะครับชีวิต แทบจะไม่ค่อยเจอเลยตั้งแต่โตๆมาเนี่ย ก็ตอนนี้พอภรรยาบอกงี้ผมก็ถามว่ามีอะไร พอสักพักเขาก็เริ่มแบบอาการลดลงเขาบอกว่าเนี่ย องค์เท่าไหร่เขาอยากได้ ผมก็ถามเอาไปอะไรครับเอาไปทำอะไรครับ เขาบอกจะเอาไปไว้ที่ตำหนัก นะผมก็เลยถามภรรยาเขาบอกว่า มีตำหนัก แล้วสามีเขาเนี่ย เป็นเหมือนร่างทรงของพ่อปู่พญานาค นะครับ ตอนนี้พอผมฟังอย่างนี้ปุ๊บก็เฮ้ย ก็เริ่มคุยเรื่องลึกลับอะไรกับเขานิดนึงนะ เขาก็เหมือนสัมผัสได้เขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้เขาบอกผมว่า เขาเดินผ่านร้านผมไปแล้ว แล้วเหมือนมีเสียงอะไรเรียกเขาให้กลับมา ไอ้ช่วงนั้นก็เขาเดินไปแล้วประมาณไม่รู้กี่นาทีแต่ผมก็พอดีเป็นช่วงที่ผมทักทายเขานิดนึงแล้วผมก็พักเบรกของผมผมก็เดินไปคุยกับเพื่อนที่เป็นจิตรกร นักวาดรูปเหมือน นะครับ พอหลังจากนั้น สิ่งที่ เขาคุยเขาอะไรผมก็ปลื้มใจนะ องค์นี้ผมขายไปได้ประมาณ3ใบเถานะ ผมก็บอกเขาว่ามันยังไม่เสร็จดีเลยอ่ะแบบพญานาคที่ผมปั้นเนี่ยท่านยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวค่อยมาอีก2วันหรืออะไรพรุ่งนี้ได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาชอบแล้วแบบเนี้ย ถ้าผมเอาทำไมถึงชอบแล้วยังไม่มี เกล็ดที่หลังเลยเหมือนครีบหลังของพญานาค แต่ตรงเกล็ดที่ตัวนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ เขาบอกว่าเนี่ย ดูเหมือน สวัสดีครับคุณวรณีเดี๋ยวผมเชิญเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาคุยเป็นเพื่อนได้นะครับ คุณปาริชาติขึ้นมาได้คุณอสูร สวัสดีพี่เยาครับผม
อาจารย์ลิโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เพิ่งมาขึ้นตอน
ค่ะ
5:36 น.วันนี้อาจจะไลฟ์สัก 2ชั่วโมงพอเพราะ
อ๋อเหรอ
ตีหนึ่ง เดี๋ยวต้องรีบนอนแล้วนะ
อืม
มาขึ้นช้านิดนึง
ค่ะตอนแรกนึกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไลฟ์เสร็จแล้วเหรอเห็นว่าจะไลฟ์ตั้งแต่
พอดีเมื่อกี้นี
สี่ทุ่ม้
ดูไม่ใช่ผมไลฟ์ในบ้านแดง1ชั่วโมงครึ่ง แล้วคิดว่าเดี๋ยวจะรีบขึ้นเลยจะพักแป๊บนึงพอดีไปเจอช่องอาจารย์เรนนี่นะครับ ก็ชอบดูอาจารย์เรนนี่อยู่
อ๋อค่ะ
ก็เลยเข้าไปดูว่าแกคุยอะไรไงก็นะเข้าไปแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะ
พอดีไปแอบอยู่ช่องพี่เอพี่โออยู่พี่
อืมค่ะ นึกว่า
ช่องใครนะ คุณอสูรแอบไปดูช่องใครอยู่ครับผม จริงๆไม่
ช่องพี่โอพี่
โอ
เอ๊ะก็ว่าพี่เอไม่มาสักทีวะ
ไหนครับ
คนช่วยผีอะพี่รถตู้อะ รถตู้กู้ภัยอะ
ครับผม
ที่เขาเคยเข้ามา ห้องพี่อะ
อ๋อครับ แป๊บนึงนะ เชิญเพื่อนก่อน
เอ้า ยุคนี้ไม่มีเหรียญ
อ่ะผมเล่าต่อก่อน ก็ เขาก็บอกว่าพญานาคที่ผมปั้นไว้เนี่ยเขาชอบแล้ว องค์เนี่ยยาวนะช่วงตัวนะ เท่าประมาณ1 ศอกได้นะเป็นม้ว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 นมานะครับผมแล้วก็มีหางตั้งขึ้น ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหัวที่ประมาณสัก1 คืบได้เป็นหัวพญานาค ผมปั้นไว้แล้วผมบอกว่าไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะอ้วนๆไปหน่อยนะครับพอดีว่า
สวัสดีครับผม
แต่ ครับสวัสดีครับแต่ก็ดูดีนะครับเหมือนอุดมสมบูรณ์เขาก็บอกว่า
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เขาเห็นเนี่ยเขาชอบมากเลย ทำไมเขาถึงชอบมากรู้ไหมเขาบอกว่าเหมือนเป็นพญานาคเนี่ยกำลังแปลงร่างระหว่างงูกับครึ่งร่างเป็นงู แล้วงูที่แบบอวบๆหน่อย อุดมสมบูรณ์อิ่มเอิบแล้วก็เพิ่งกินอาหารนะแล้วส่วนครึ่งบนมาเนี่ย เป็นพญานาคแปลงร่างแล้ว ผมก็ เขาชอบเนี่ย ซึ่งผมก็ดีใจนะผมก็ได้3 ใบเถา ประมาณนี้ สวัสดีครับป้านิด เนี่ย
พี่มีรูปโชว์ป่ะ
ฮะ ผมยังแปลกมากผมยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันถ่ายรูปเลยผมลืมนะครับผมลืม ปรากฏก็คือเป็นการไปแบบมีเทพพญานาคมาบอกผมว่า ท่าน เขาจะมานำผมไปแล้ว ผมไปคุยอยู่ร้านเพื่อนนะครับแล้วเสียงเนี่ยมาตามครับผม นะองค์ที่ผมปั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าผมเริ่มปั้นในวันพระจันทร์เต็มดวงวันลอยกระทงวันสิริมงคลด้วยนะครับ แล้วบนท้องฟ้านะเป็นเหมือนตัวพญานาคอะเมฆลอยมาเป็นรวมกันแล้วก็มีหัวมีตัวของพระเจ้าตากสิน ที่ให้เพื่อนๆดูแล้วผมดูก็น่าจะใช่ รวมกันอยู่นะครับ ที่ใกล้ๆดวงจันทร์วันนั้นนะ แล้วสุดท้าย
ตอนนี้มันเลยหรือยังพี่มันเลย
ฮะ
15ค่ำเดือน11หรือยัง
ไม่แน่ใจครับผมเรื่องจริงครับเรื่องจริงที่เล่านี่ผมเจอจริงๆนะประสบการณ์ผมจริง
เหมือน จะ ครบรอบแล้วมั้งนะ
ก็เนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้สัมผัสกับเทพพญานาคนะครับ มาเรียกผมกลับร้านเพราะว่ามีคนจะเช่าพญานาคที่ผมปั้น ไปไว้ที่ตำหนัก เรื่องพวกนี้ต้องเจอกับตัวใครไม่เจอกับตัวจะไม่เข้าใจนะครับ คุณองครักษ์วันนี้มีเรื่องผีมาเล่าไหมครับ
พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยเล่า
อ๋อครับผม
แป๊บเดียว
ไปวิ่งราวชิงกระเป๋าใครมาหรือเปล่าครับผม
พูดไปคนลิโช พูดไปคนลิโช
แซวเล่นครับแซวเล่นถ้าเกิดไม่เหนื่อยนี่แสดงว่าบอกเพื่อนรอรับขึ้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ไม่เหนื่อยมีคนมารับ ถ้าเหนื่อยแสดงว่าวิ่ง กระชากคนเดียว <laughs> ขำๆนะขำๆ
พี่โชคตอนนี้มีตัวอย่างให้ชมไหม
อ๋อหมายถึงพญานาคที่ผมปั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมมีแค่ในวิดีโอซึ่งมันยังไม่เสร็จดีไอ้วันที่เขามาเช่าไปแล้วนั้นมันเสร็จมากกว่านี้แล้วอย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องอ่ะผมก็ดีใจอ่ะเฮ้ยมีคนมาเช่าโอ้ตั้ง3ใบเทา แล้วผมเพิ่งกำลังหัดปั้นเนี่ยนะ แล้วก็
อืม
พอเขาถูกใจเนี่ยแล้วเขาบอกโอเคเลยแล้วก็เขาบอกว่าเขาเดินผ่านร้านผมไปแล้วสักพักหนึ่งมีเสียงเรียกเขาให้กลับมาที่ร้านครับ เขาก็เลยต้องกลับมาเพื่อมาเช่าไปครับขนาดนั้นเลยนะครับ
เหมือน เหมือนมีสิ่งโดนใจเขาให้เขาเข้ามาเนาะ
ใช่ แล้วเหมือนเทพพญานาคเนี่ยที่ผมปั้นเนี่ยอยากจะไปอยู่กับเขาอะจริงไหมเขาเลยทั้งเรียกคนนี้แล้วก็มาเรียกผมกลับร้านด้วยใช่ไหม
พญานาคสนใจ
แล้วพอเขาตัดสินใจเอาเลยเอาวันนี้เลยผมจะเหมือนไม่ได้มาอีกอะไรเงี้ย ผมอยากได้ไปเลยผมก็ดีใจแล้วผมลืมถ่ายรูปครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยนะครับ
พี่อะไรนะพี่องค์อะไรเนี่ยเหมือนเขาจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
อืม
ขอบคุณครับเฉยๆครับเออโอองค์พญานาคเขาดลใจให้
คุณวรณี ผมไม่ได้ขอบคุณคุณวรณีเพราะว่าคุณวรณีส่งให้คุณองครักษ์นะครับเห็นไหม
คุณที่โชค ก็ดลใจให้คุณมาเอา
จะส่งให้คุณองครักษ์ใช่ไหม
<laughs>
เห็นไหม24เหรียญนะเห็นไหม23เหรียญนะเดี๋ยวหาว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ขอบคุณอะไรคือผมไม่ได้เหรียญนะครับ
ไม่พี่ เราต้องมีงอนแหละ
เห็นไหมคุณวรณี
พญานาคดลใจคุณฤทธิ์โชคปั้น มากี่องค์แล้วครับ
อ๋อผมปั้นองค์นั้น
ปั้นได้กี่องค์แล้วครับ
องค์แรกแล้วก็องค์เดียวเลยครับแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยครับ ไม่ว่างทำอีกเลยครับ
องค์เดียวในโลก
หายเหนื่อยยังคุณองครักษ์ อันนี้ขอบคุณครับคุณ วรณี ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมมีความสุขเยอะๆนะครับ
ครับผม
พี่โชคแล้ว
อืม
ทางนู้นเป็นไงหนาวหนาวหรือยัง
ก็ตอนตกช่วงค่ำๆมืดๆหน่อยลมหนาวมันก็เย็นขึ้นครับผม แต่ช่วงกลางวันก็สบายๆครับยังไม่เย็นเยือกยังไม่เย็นมากอะไรครับยังไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแต่ผมมาไลฟ์นี่ผมต้องใส่เพราะว่าผมเปิดพัดลมด้วยเป่าไม่ให้โน้ตบุ๊กมันร้อนเดี๋ยวมันจะดับ
อืมครับ
ก็เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องอะไรนี้มีจริงนะ
เดี๋ยวนะ
ผมคิดว่าบางคนที่เห็นแล้วเปิดปิดสวิตช์ได้อยากเห็นก็เห็นอยากคุยก็คุยได้
อยู่
ไม่อยากคุยก็ไม่คุยได้ผมว่าเขาจะไม่เหงาเลยจริงไหมครับคุณอสูร
จริงครับจริงจริงจริงครับ
สมมุติคุณอสูรไม่มีเพื่อนมาหาเปิดสวิตช์ขอคุยกับเจ้าที่ที่บ้านหน่อยใช่ไหม คุยกับ
อือหือ
วิญญาณอะไรหน่อยโอ้มันก็น่าสนุกนะจริงไหม
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
มีเพื่อนเป็นผีอะครับ ดีไหม
แต่ผมว่าดีนะพี่ ในบางสิ่งที่เราไม่รู้อ่ะเขาอาจรู้แล้วตอบคำถามเราได้ไง
อืม ใช่และอย่างคนเลี้ยงกุมารทองเลี้ยงผีเอาไปดูซิไอ้นั่นเป็นยังไงอะไรเอาง่ายๆเลยสมมุติคุณจะไปหาเพื่อนหรือหาร้านใดร้านหนึ่งอ่ะ ช่วยไปดูหน่อยเด้มันอยู่ไหมหรือร้านปิดเปล่าเงี้ยใช่ไหมมีประโยชน์นะใช่ไหม
มีนะพี่มีเรื่องเล่าสั้นๆพี่
ได้เลยครับ
อยู่ที่บ้านผมอะ ก็ที่บ้านอะก็จะมีกุมารอยู่ตนนึง แล้ว ผมอะนานๆกลับไปบ้านที อย่างไอเวลาพักผ่อนตอนกลางวันอะเรานอนนอนอยู่เปลใต้ถุนบ้านบ้านผมจะเป็น บ้านไม้ชั้นเดียวแต่มีใต้ถุนไงพี่
ครับ
บางทีอะ เรากำลังนอนอะไรเคลิ้มๆอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เสียงโดดบนบ้านตึง ตึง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 เหมือนคนวิ่งอ่ะ
อืม
แต่ทั้งที่บนบ้านไม่มีใครนะ
อืม
เพราะบ้านหลังนั้นผมก็อยู่ตั้งแต่เกิดแล้ว เออผมก็รู้ละ เพราะแม่เขาเอามาเลี้ยงไว้ เหมือนเขาอยากแสดงตัวตนเขามีตัวตนนะเขาอยู่ตรงนี้นะ ผมก็เลยบอกไปเออรู้แล้ว พี่รู้แล้วแหละว่าเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นจะซื้อขนมมาให้ แล้วเขาก็เงียบไป แต่ทุกคนน่ะถ้าไม่ใช่คนในบ้านนะพี่เจอดีตลอด
อืม
อย่างถ้าคนไม่อยู่บ้านน่ะแอบมานอน เข้ามานอนเห็นบ้านมันเงียบๆเข้ามานอนเปลอย่างเงี้ยอย่างญาติใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
นอนไม่ได้พี่ เหมือนโดนเขย่าเปมั่งโดนดึงขามั่ง แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาบ้านผมนะผมก็แปลก <laughs> เหมือนกลัวอะไร
อันนี้อยู่หน้าพัดลมหรือเปล่าขยับพัดลมหน่อยได้ไหมครับ เมื่อกี้
โอเคพี่เบายัง
ตอนขึ้นไลฟ์พอดีผมกำลังกดเชิญแล้วมันจะบังนะว่าใครมาให้ของขวัญบ้างถ้าช่วงต้นไลฟ์จะเป็นอย่างนั้นนะ พอดีวันนี้ผมไปดูอาจารย์เรนนี่อาจารย์เรนนี่ก็บอกว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วผมก็เข้าไปส่งของขวัญ
เบาไหมพี่เบาเบาหรือยัง
ปรากฏตอนต้นชั่วโมงเริ่มไลฟ์มีอาจารย์เรนนี่มาส่งด้วยและใครต่อใครอีกไม่รู้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับเห็นมาส่งใจส้มแล้วก็ส่งดอกกุหลาบด้วยนะครับ ผมก็ FC อาจารย์เรนนี่นะครับชอบดูหลายตอนเลยนะครับผมดูมานานแล้วนะครับ รู้จักกันไหมอาจารย์เรนนี่ ช่องส่องผี พอดีอาจารย์เขามากด หัวใจให้แล้วก็ส่งดอกกุหลาบ14ดอกนะครับเชิญต่อครับผมคุณอสูร
ผมจบเลยได้ไหม
เอาจบแล้วเหรอครับ
<laughs> จบเลยพี่
เรื่องสั้นๆเลยใช่ไหมครับ
ผมบอกพี่แล้วไงว่าเรื่องสั้น
อ๋อสั้นสั้นสั้นจนยังฟังไม่หายอยากเลยครับจบแล้วนะครับ
พี่แต่ว่าผมว่าดีดีนะดีดีกว่าเลี้ยงหมานะ
อืม
เราเลี้ยงกุมารเนี่ยโอ้ดีกว่าเยอะ ไม่เหมือนไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามาในบ้านผมเวลาไม่มีใครอยู่อ่ะ
อืม
เหมือน เขาเรียกยังไงวะ อุ่นใจอ่ะ
ครับ
ไว้วางใจได้อ่ะ
อืม แต่คุณอสูรก็สัมผัสได้เลยว่ามีวิญญาณกุมารอยู่แน่นอนใช่ไหม
มีพี่มีเพราะผมเคยเลี้ยงไว้ไง
อืม
แค่
และ
เราดูแลเขา
เห็นไหมเคยเห็นกับตาไหมหรือสัมผัสได้ไหม
ส่วนมากจะเห็นเป็นเงาดำๆเวลาเรากลับบ้านไปทีอ่ะ
อื
จะแวบแวบแวบอย่างเงี้ยแอบมาครึ่งหน้าอย่างเงี้ย
ม ครับ
ผมก็เลยบอกเออรู้แล้วแหละ รู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อขนมให้ ทั้งแม่ทั้งน้องสาวเลยบอกว่าไอ้หนึ่งพูดแล้วนะ
อืมอืม
พูดออกมาพร้อมกันอ่ะพี่ พูดแล้วนะว่าจะซื้อขนมให้น้อง
อืม
ผมก็ซื้อให้เนี่ย ผมก็รู้แล้วว่ามีอยู่แล้ว
อืม
เราเคยเจอเราเคยสัมผัสเลยมันเลยไม่กลัวไงพี่
ครับ
ก็คล้ายๆยังไงอะเหมือนญาติของเราอะ ที่เสียไปอะ ปู่ย่าตายายเนี่ย ผมเห็นผมไม่กลัวนะ แต่คนอื่นเห็นผมไม่รู้ผมดีใจซะอีกที่ผมเห็น
อืม
เหมือนเราได้รู้อะว่าเขายังอยู่คือ ยังไงอะคือยังไม่ได้ไปไหน เราก็จะทำบุญให้เพราะเขายังไม่ได้หลุดออกจากตรงนี้ไง
ครับ
หมดแล้วพี่ จบออเดอร์ดื้อนี่แหละ
สั้นสั้นสั้นนะครับเรื่องสั้นนะครับผม แต่ไม่ใช่เรื่องเศร้านะครับเรื่องสั้นแค่นั้นนะครับ อ่ะคุณองครักษ์ คุณองครักษ์ หายเหนื่อยยังครับ หลังจากไปวิ่งราว
ครับผม
วิ่งราวแล้วนัดเพื่อนผิดนัดเพื่อนผิดซอย
พูดไปคุณริโช
วิ่งราวนัดเพื่อนผิดซอยเพื่อน <laughs> นัดซอย7เพื่อนไปรอซอย8
ช่ำชอง
<laughs> พูดเล่นนะครับขำๆขำๆ
หากินไปหากินไปนะคุณริโชหากินไปใช่ไหม อะไรพอหาได้ก็เอาใช่ไหมเศรษฐกิจพอเพียง
ขอบคุณคุณวรณี ไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะครับตกนรกนะครับผม เดี๋ยวได้ไปวิ่งในนรกต่อนะครับ
อย่าทำนะครับจะพูดเล่น
นี่ คนละครึ่งแล้วนะ
เออ ผมจะมีเรื่องเล่าแบบสามเรื่องแบบสั้นๆนะคุณทิโชติแต่ว่าเป็นสามเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมขอบันทึกรายการ
จะมีผี